สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 คารีวิว วันนี้นะคะหยกอยู่ที่ 84 CARCENTER สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบส5อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังมองหารถ แบบ 7 ที่นั่งแต่ราคาเนี่ยเบาเท่ากับรถเก๋งเนี่ยห้ามพลาดเลย เพราะว่าวันนี้หยกจะมารีวิวตัวนี้เองแสดงเป็น HONDA FREED นะคะ 1.5 SE ปี 2011 นะคะ นี่เห็นภายนอกก็คือสวยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบรถครอบครัว แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะไปไหนก็แล้วแต่สะดวกเห็นไหมภายนอกก็จะเป็นสีขาวมุกสวยงามแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะว่าด้านหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดินมาด้านหน้าแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวไฟนั้นก็คือรูปทรงเข้ากับตัวรถนะคะ เป็นแบบสปอร์ตเท่แล้วก็ คือไปเที่ยวแล้วแบบไม่อายชาวบ้านอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ตรงแถวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นซี่นะคะ ตัดกับโครเมียมเห็นไหม3แถวเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นตา Honda เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนี่เข้ากับสีขาวตัวรถมากๆ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยเห็นไหมนี่ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ส่วนนี่เห็นไหมอะไรที่สวยกว่ารถก็คือป้ายทะเบียนนั่นเองนะคะ ป้ายทะเบียนคือสวยงามมากนะคะ ตอง7เลยนะคะ นี่เบอร์ตองรถสวยเบอร์ตองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านล้อกันเลยดีกว่านะคะว่าล้อเนี่ยขอบเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะล้อก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขอบก็จะอยู่ที่ 15 นะคะ นี่ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ดอกยางก็ยัง ครบนะคะ แล้วมาดูส่วนตรงกระจกข้างอันนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดให้ด้วยนะคะ ส่วน ที่เป็นประตูนะคะ ประตูข้างพิเศษตรงที่มันเป็นไฟฟ้านี่ทันสมัยมากเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เห็นไหมสบายมากออกแรงแค่นิดเดียวรถก็เปิดให้เราเลยนะคะ คือสะดวกสบายมากๆเลยเห็นไหม นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางท้ายรถกันเลยดีกว่าค่ะมาถึงท้ายรถแล้วเห็นไหมว่ารูปทรงก็คือ นี่ก็จะเหมือนคล้ายๆรถตู้ขนาดเล็กเลยนะ แต่ราคาเขาบอกเลยว่าเท่ารถเก๋งจริงพลาดไม่ได้เลยนะคะ คลิปนี้ นี่เห็นไหมว่าไฟท้ายก็จะเป็นนี่ ไฟแบบรูปทรงแบบนี้เหมือนมัชเมลโล่นี่เข้ากับรถด้วยนะคะ น่ารักน่ารักนี่แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้หนึ่งที่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกล้องหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่านี่ตรงโลโก้ที่เขียนว่า FREED ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมก็คือเสริมสู่ความสวยงามเข้ากับรถไปอีกนะคะ นี่แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะ นี่แล้วก็มีท่อตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือเข้ากับตัวรถมากๆเดี๋ยวเราเปิดท้ายกันเลยดีกว่าว่าด้านในเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน เปิดมาแล้วนี่ก็จะเห็นได้ว่ามันกว้างขวางนะก็คือเหมือนรถตู้ขนาดเล็กอย่างที่บอกไปเลยนะคะ คือเบาะตรงเนี้ยก็สามารถพับเก็บไปได้นะ ถ้าแบบอยากไปกันแค่แบบ4คนนี่เบาะหลังอันนี้ก็พับเก็บไปได้ใส่ของได้อะไรได้นะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่แม่แรงนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะ นี่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวด้านในเห็นไหมก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่าพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตรงตาโลโก้ Honda ก็จะเป็นสีแดงด้วย เข้ากับแบบตัวพวงมาลัยสีดำแล้วก็ยังเข้ากับรถแบบตัวด้านในที่เป็นสีครีมนะคะ ส่วน ตรงนี้ก็จะมีช่องที่วางแก้วหรือว่าใส่เหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่สะดวกเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ที่ปรับกระจกข้างแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ฟังวิทยุฟัง MP3 ได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ CD ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีแอร์ให้ 2 ช่องเนาะ แล้วก็ตรงทางด้านข้างผู้ขับก็ มีที่วางแก้วน้ำให้นี่เผื่อแบบหิวน้ำแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็ส่วนแอร์ตรงนี้ก็จะสามารถปรับออโต้ได้ด้วยนะคะ นี่ก็มีช่องบอกอุณหภูมิอะไรได้ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายสะดวกสบายสุดๆนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีที่ช่องเก็บของเก็บแว่นเก็บอะไรก็ได้เลยนะ เยอะก็พอใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะดูคอนโซลก็คือ ก็เหมือนรถตู้เลยนะแบบ วางแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบมีพื้นที่แบบด้านหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ก็สามารถปรับเปิดแบบให้นั่งสบายได้นะคะ นี่แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วย นี่ก็คือแบบเห็นไหมว่าเราสามารถพักแขนได้รถติดอยู่แล้วก็ พักแขนได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันกว้างไหมนั่งได้เท่าไหร่นั่งได้กี่คน นี่เปิดมาแล้วแบบ เป็นแบบหรูๆแบบ นี่แบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ทันสมัยมาก นี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ที่แขวนของนี่เห็นไหมมีให้หนึ่งรถต้องมีที่แขวนนะ แขวนก็จุกจิกแขวนถุงแขวนของกินของกลอะไรได้หมด แล้วก็ในส่วนของเบาะหลังเห็นไหมก็จะมี ที่พักแขนให้อีกนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เบาะหลังนี่ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะนั่งได้2คน เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเบียดกันว่าถ้าอย่ามาเบียดฉันนะอะไรอย่างงี้ก็คือแบ่งแยกกันไปเลย นี่สะดวกสบายแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังเบาะหลังสุดก็คือนั่งได้3คนเลยนะคะ ผู้ใหญ่นั่งได้3คนก็คือไม่เบียดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวลองเดินให้ดูเลยเห็นไหมว่ามันกว้างได้ นั่งตรงนี้แล้วเบื่อจังอะมานั่งตรงนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมว่า มันกว้างมากจริงนะคะ ด้านในก็คือสามารถนี่เดินเล่นได้เลยนะอะ นี่อะเดินให้ดูอีกหนึ่งรอบเห็นไหม นี่ กว้างมากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเครื่องเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมเปิดวิฝากระโปรงแบบปุกปิกมากเลยน่ารัก โอเค เปิดมาแล้วอุ้ยฝากระโปรงกระปุกกระปิกมากน่ารักมากเลยนะคะ นี่มาดูเครื่องได้เลย เครื่องก็ยังสภาพก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ ยังใหม่เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงาน Honda อยู่นะคะ รอยขันน็อตอะไรก็คือไม่มีนะคะ บางน็อตไม่ขันเลยนะคะ ดูได้เลย นี่ สวยงามมากเครื่องก็ยังใหม่อยู่นะคะสำหรับเครื่องของรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่4สูบนะคะ แล้วก็ 1,500 ซีซีนะคะ แล้วก็ 88 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเราไปพูดเลขไมล์กับราคาของน้องคนนี้ได้ด้านหน้าเลยค่ะ จบแล้วนะคะกับการรีวิวน้องนี่เห็นไหมขาวของเป็นขาวผ่องเป็นยองใยแบบนี้นะคะ ก็คือ HONDA FREED นะคะ 1.5 SE ปี 2011 นะคะ ราคาก็คือ 388,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับรถ 7 ที่นั่งแบบนี้และราคาแบบนี้นะคะ ก็คือราคาเหมือนแบบว่ารถเก๋งอะไรเงี้ย แต่คือคันนี้ก็คือถูก แล้วก็เห็นไหมได้ต้อง7ที่นั่ง เหมาะสำหรับแบบคุณพ่อคุณแม่ที่แบบขับรถไปส่งลูกๆไปโรงเรียน แล้วก็เปิดประตูได้แบบอย่างปลอดภัยไม่ต้องกลัวแบบรถอีกฝั่งมาจะมาชนประตูเรานะคะ ก็คือปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าไปส่งน้องๆ หนูๆ เนาะแล้วก็ยังเหมาะอีกหลาย ๆ อาชีพนะคะ ที่ต้องการไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะมากๆเลยนะกับน้องคนนี้ ขอย้ำราคาอีกทีนะคะ เพียงแค่ 388,000 บาทเท่านั้นเองนี่สำหรับรถตู้ไซส์มินิแบบนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะขอพูดโปรโมชั่นก่อนนะคะสำหรับคลายล็อกเดือนนี้นะคะ ก็คือโปรโมชั่นเฮียใจดีนะคะ ออกงวดรถให้ 1 งวดนะคะ มูลค่าสูงสุด 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังช่วยออกค่าบริการจัดไฟแนนซ์หรือค่าโอนรถนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ช่วยออกค่าประกันภัยต่างๆนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังมี ประกันเครื่องยนต์นะคะ เกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ทั่วประเทศเลยตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีนะคะ โปรโมชั่นก็คือขนขบวน รถในรถแถมจัดหนักจัดเต็มแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะ อยากจะจับจอง หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้ที่ 0848488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube 84 Car Center Channel นะคะ ก่อนจากไปนะคะ อย่าลืมนะคะ 84 Car Center ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะคะ เรายังรับซื้อ รับเทิร์นรับจำนำก็คือครบวงจรมาก ๆ เลย สามารถทักมาถามกันก่อนได้นะคะ ส่วนวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ส่วนตัวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.